ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ผมมากับ <laughs> การรีวิวที่ชาร์จ ตัวนี้เนี่ยมันชื่อว่า mini charge นะครับ ก็คือมันเป็นที่ชาร์จแบต Makita 18 โวลต์เนี่ยนะครับ ที่มีขนาดเล็กมากนะครับ ก็คือขนาดนี้เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมชาร์จตัวแบต 3 แอมป์ของ Makita อยู่นะครับ แล้วก็ใกล้จะเต็มแล้ว ผมเห็นตัวนี้มาสักพักนึงแล้ว เพราะว่า อ้าว เต็มพอดี เห็นไหมครับ ไฟเขียวขึ้นอย่างเดียวแล้วก็เพลงขึ้นนะครับ นี่คือไฟเต็มเรียบร้อย ดูซิว่ามันดังนานขนาดไหน โอ้ ใช้ได้ใช้ได้ นะครับ พอดึงออกปุ๊บมันก็จะเป็นแบบกระพริบอ่ะโอเค ทีนี้มารีวิวที่ตัวมันเลยก็ได้นะครับ ผมดึงปลั๊กออกก่อนนะ โอเค ทีนี้ข้อดีอย่างแรกที่ผมเจอตัวนี้เลยก็คือตัวนี้มันเป็นปลั๊กแบบ ถอดได้ครับอุ้ย นี่ถอดได้แบบนี้ นี่คือข้อดีมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดตัวสายเนี่ยเกิดชำรุดเสียหายก็คุณหาตัวนี้มาได้เลยนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ มีให้เปลี่ยน นี่ดูที่ตัวมันก่อนนะครับ ที่ตัวนี้เรียก mini charge ก็เพราะว่าเครื่องชาร์จเดิมของ Makita เนี่ยมันจะมีช่วงตรงนี้ใช่ไหมครับ ที่เป็นตัวบอกสถานะบอกไฟอะไรทั้งหลายเนี่ยอยู่ตรงนี้กว้างมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีขนาดอยู่แค่ความกว้างนะครับ อยู่ที่ประมาณ 13 เซนความยาวนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 17 เซนความหนาของเขานะประมาณ 8 เซนครึ่งเท่านั้นเองนะครับ รวมตรงนี้ด้วยนะ มีขนาดเล็กมากถ้าเทียบกับของเดิมของแท้ของมันเนี่ยนะครับ ตัวนี้เขาก็จะมีระบบเห็นไหมมีช่องระบายอากาศ ซึ่งช่องระบายอากาศเนี่ยมองตรงๆเนี่ยมันจะเหมือนกับ มันไม่มีช่องแต่จริงๆมันจะแอบอย่างนี้นะครับ ก็คือป้องกันพวกแมลงป้องกันฝุ่นได้ระดับหนึ่งนะครับก็จะเป็นการระบายอากาศช่วยของเขานะครับเนี่ยมีรอบตัวเลยนะครับเนี่ยซึ่งถือว่าดีมากนะสำหรับเครื่องชาร์จ แล้วก็อันนี้ก็จะดีกว่าตัวเต็มที่ผมมีนะ ที่ผมมีเป็นของจีนเนี่ยนะครับ จะไม่มีที่แขวนให้ ตัวนี้มีรูแขวนให้ด้วย แล้วก็มีบอกขนาดให้ด้วยนะ ว่าคุณจะตั้งแขวนเนี่ยขนาด 64 มิลนะครับ ดีมาก สเปคเขาบอกตัวนี้เป็น Replace รุ่น DC 18 RC นะครับ ก็คือทำงานเหมือน DC 18 RC เลย ใช้ไฟ 100 ถึง 240 โวลต์ 50-60 เฮิรตซ์ได้หมดนะครับ แล้วก็ 14.4 โวลต์ถึง 18 โวลต์นะครับ ใช้แบตได้ 2 แบบเลยของ Makita นะครับ ใช้กระแสที่ 3 แอมป์นะครับ ก็ถือว่าเร็วมาก ถ้าเกิดคุณชาร์จเจ้าตัวแบต Makita 3 แอมป์นี้ก็คือชั่วโมงเดียวเต็มนะครับ ชาร์จเร็วมาก ดูดีมากนะครับ ว่าวัสดุก็ดูดีนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 700 กว่าบาท ถ้าเทียบกับเจ้าตัวของปลอมที่ผมซื้อมาเนี่ยประมาณ 600-700 เหมือนกัน 600 ปลายๆตัวนี้ดีกว่าคือเล็กกว่านะครับ แล้วก็ระบบค่อนข้างจะดีกว่า ตัวนี้คือฟีเจอร์ที่มันมีบอกนะครับ ก็คือตัว ตัวมันเองเนี่ยสามารถเปิดเสียงเพลง ปิดเสียง หรือเปลี่ยนเป็นเสียงปี๊บ คือเสียงแบบเสียงปี๊บธรรมดาในการชาร์จได้นะครับนี่ซึ่งของแท้ก็ทำได้นะของแท้ถ้าเป็นของแท้เพลงเนี่ยจะมีหลายเพลงมากกว่า ตรงนี้จะมีไฟ2อย่างคือแดงกับเขียวนะครับแล้วก็มีบอกสถานะไฟแบบค่อนข้างชัดเจนเหมือนของแท้เลยนะครับถ้าเกิดคุณเสียบปลั๊กอย่างเดียวเนี่ยมันจะขึ้นสีเขียว ถ้าเกิดเครื่องมีความร้อนนะครับจะขึ้นแดงกับพริบแล้วก็ถ้าไฟเต็มจะขึ้นสีเขียวข้างเดียว ถ้าเกิดแบตที่เสียบนะครับมีไฟอยู่แล้วเนี่ยต่ำกว่า 50% จะขึ้นสีแดงอย่างเดียว นะครับในสถานะชาร์จ ถ้าเกิดมันชาร์จไปแล้วเนี่ยเกิน 80% มันจะขึ้นแดงกับเขียวติดๆพร้อมกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดแบตมีปัญหาจะขึ้นกระพริบ2อันเลยนะแดงกับเขียว นี่คือการแจ้งของเขา ซึ่งเนี่ยแค่นี้มันเพียงพอแล้วสำหรับการชาร์จนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลว่าทำไมผมถึงจะต้องใช้เครื่องชาร์จตัวนี้นะครับ เพราะว่านี่คือ shop ใหม่ที่ผมว่านะครับ ผมก็ดันทำตู้นะครับสำหรับเสียบชาร์จนี่เป็นตู้แบบนี้ เห็นไหมครับเนี่ย เป็นตู้แบบนี้ ซึ่งตู้นี้นะครับผมเพิ่งทำได้ไม่กี่วันเอง ผมก็รวบรวมเครื่องชาร์จที่ผมมีนะครับทั้งทุกยี่ห้อทุกแบรนด์ที่ผมใช้นะครับเอามาติดตั้งทีแรกนะครับผมติดตั้งแค่เป็นแผ่นไม้ข้างในเห็นไหมครับ ตรงนี้มีไม้2แผ่นเดี๋ยวไม่ให้ดูไงนี่ตรงนี้มีไม้2แผ่นเห็นไหมครับ ตัวนี้คือแผ่นที่มีน็อตเนี่ยนะครับคือแผ่นหนึ่งแผ่นแรกที่ผมทำข้างหลังคือแผ่นอีกแผ่นหนึ่งที่เป็นกล่องนะครับ คือกล่องเนี่ยทำทีหลังเพราะว่าทีแรกผมทำกับแผ่นไม้แผ่นเดียว เอาทุกอย่างเนี่ยมาแปะบนแผ่นไม้แผ่นเดียวนะครับ แล้วกะมาแปะบนผนังนี้นะครับแต่รู้สึกว่าไอ้สายที่มันแบบไม่รู้จะเก็บยังไงอ่ะมันไม่สวยเลยนะครับรวมถึงปลั๊กด้วยทำให้ผมต้องไหนๆก็ทำแล้วนะครับก็เลยทำกล่องนะใส่มันเข้าไปอีกทีนะก็เลยจะแน่นๆแบบนี้เพราะว่าไม้ผมมีอยู่แค่นี้ เนี่ยไม้อัด15 มิลตรงเนี้ยผมมีอยู่เท่านี้จริงๆนะครับก็เลยต้องทำกล่องได้ไซส์นี้เท่านั้นนะครับก็เลยอยู่แบบนี้ได้พอดีพอดีเลยนะครับทีนี้บังเอิญนะผมต้องเอาเครื่องชาร์จตัวเนี้ยมาใส่อีกตัวหนึ่งของ iMac นะครับ ทีนี้มันไม่มีที่ลงแล้วไงแต่ไอตัว18โวลต์ตัวเก่าผมเนี่ยที่ชาร์จ Makita เห็นไหมครับใหญ่กว่าเพื่อนเลย ใหญ่มากใหญ่กว่าเพื่อนซึ่งตรงนี้ไม่จำเป็นเลยเห็นไหมครับมันชาร์จแค่ตรงนี้เองก็เลยนึกถึงเจ้าตัว mini charge ขึ้นมาได้นะครับก็เลยคิดว่าผมจะเอาเจ้าตัว18โวลต์ตัวเก่าเนี่ยนะที่ชาร์จตัวเก่าเนี่ยเอาออกนะครับแล้วก็เอาตัวเนี้ยนะครับใส่เข้าไปแทนเห็นไหมครับมันพื้นที่ใช้พื้นที่แค่นี้เอง นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเอาตัวเล็กเนี่ยมาไว้แถวนี้ แล้วก็เอาตัวนี้ขึ้นมาไว้ตรงนี้แทน มันก็จะสามารถใส่แท่นชาร์จเพิ่มเข้าไปอีกอันหนึ่งได้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันใหญ่เกะกะนะครับนี่คือเหตุผล นะครับแล้วก็ผมว่าหลายคนน่าจะเข้าใจว่าที่ชาร์จเนี่ย ยิ่งใหญ่ยิ่งเกะกะจริงๆนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับที่ผมได้มาเนี่ยไม่มีที่แขวนนะครับไม่มีรูแขวนข้างหลังนะครับผมต้องใช้วิธีการเจาะ เห็นไหมครับเอาเหล็กฉากตัวนี้เจาะเข้าไปนะครับเพื่อยึดกับพื้น เนี่ยข้างหลังนี้ก็มีเจาะตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ไม่มีที่แขวนนะคือใหญ่ เกะกะเทอะทะแล้วก็ยัง option น้อยอีกต่างหากนะครับ ก็เลยได้เวลาเปลี่ยนเลยนะครับ ด้วย mini charge ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไป mini charge ต่อครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กนะครับ พอเสียบปุ๊บนะครับ ไฟเขียวจะกระพริบเลยไฟสว่างมาก ผมจะลองเซตดูพวกไฟ อะไรพวกนี้นะครับ ลองดูนิดนึงอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ถ้าแบตน้อยกว่า 50% เนี่ยมันจะขึ้นสีแดงอย่างเดียวหรือเปล่านะครับ ก็อันนี้คือ แบตขีดเดียวน่าจะต่ำกว่า 50% อ่ะถ้าผมเสียบตรงนี้เข้าไปถ้าต่ำกว่า 50% มันจะขึ้นสีแดงอย่างเดียวนะครับ ดูซิว่าจริงไหม ปึ๊บ มีเสียงด้วยนะตอนชาร์จ เห็นไหมครับขึ้นสีแดงเดียวถูกต้องใช้ตัวนี้ นะครับมี3ขีดละดูซิว่าถ้าเกิดเป็นเกิน 80% เนี่ยมันจะขึ้นเขียวกับแดงนะครับ แสดงว่าอันนี้ ยังไม่ถึง 80% แต่ถ้าได้ดูตอนต้นคลิปนะครับที่ไอตัวเต็มมันช้าเนี่ยจะเห็นว่าก่อนที่มันจะร้องเนี่ยไอตัวไฟเขียวกับไฟแดงเนี่ยมันติดพร้อมกันอยู่นะครับโอเคประมาณนั้นทีนี้เรามาดูที่ option ตัวนี้ครับการเปลี่ยนเสียงตรงนี้นะครับดูซิว่าจะทำได้ไหมนะครับเท่าที่ผมดูมาเนี่ยก็คือทำการใส่อันนี้ผมเอาแบตตัวเต็มนะ ฮะ ได้ยินปะ เปลี่ยนเสียงแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ดึงออก โอ้ นี่เพลงที่3แล้วนะ 4 5อันนี้เสียงลากยาว6อันนี้กลับมาแรกเนาะ เห็นไหมครับนี่คือวิธีการเปลี่ยนนะก็คือช่วงที่มันยังใส่เข้าไปแล้วมันยังร้องอยู่อ่ะคุณดึงออกแล้วลองใส่ใหม่นะครับทีนี้ เปลี่ยน เสียงนี้นะครับ แดงอยู่นะเสียงปี๊บยาวๆนะครับแล้วเดี๋ยวดูแบตเต็มนะครับ เห็นไหมครับนี่คือแบตเต็ม จะยาวกว่าเดิม โอ้โหคือเราสามารถเปลี่ยนเพลงมันได้นะครับเจ๋งมากนะซึ่งผมไม่รู้ว่าไอตัวใหญ่เมื่อกี้ทำได้หรือเปล่านะแต่ซึ่งตัวนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันเพราะว่าผมมาสังเกตไอ้โลโก้ตรงนี้ทำไมวะมันถึงมีรูปนี้ด้วยก็เลยลองหาข้อมูลในเน็ตดูนะครับมีอีกนิดนึงผู้จัดจำหน่ายของ GDY2 นะครับจำได้ไหมไอตัวปืนยิงไฟฟ้านะครับแม็กไฟฟ้าไร้สายเนี่ยนะครับผู้จัดจำหน่ายเนี่ยแหละนะครับเป็นคนนำเข้ามาเพราะว่าตัวนี้ยังใช้กับแบต Makita นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับก็จะมี option ให้เลือกก็คือเป็นเครื่องเปล่าหรือจะเป็นเครื่องพร้อม mini charge กับแบตเตอรี่ ทีนี้คุณไม่ต้องไปนั่งหาที่ชาร์จกับแบตเตอรี่แยกแล้วนะทางร้านนะครับมีขายเลยตัดปัญหาเรื่องการไปหาที่ชาร์จวุ่นวายก็อันนี้ถือว่าคุ้มอยู่เดี๋ยวผมจะใส่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเดี๋ยวให้ดูว่ามีเครื่องชาร์จเพิ่มเข้ามาอีกอันนึงดูซิว่ามันจะทำได้ไหมนะครับอ่ะไปดูกันแล้วกันนะครับ โอเคนะครับก็เรียบร้อยนะครับ ใส่ได้ทั้งหมด8เครื่องนะครับเครื่องชาร์จ จากแต่ก่อนมา7เครื่องนะก็เอาตัวนี้คือเครื่องใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็อันนี้คือตัวที่นะลดพื้นที่ลงไปนะครับเพิ่มตัวนี้เข้ามานะแล้วก็สลับใหม่ผมจัดวางใหม่เลยนะครับถอดออกมาแล้วก็เปลี่ยนสายหมดเลยนะครับ แต่ละตัวนะครับก็จะมีชื่อ เห็นไหมครับจะมีชื่อแปะไว้เรียบร้อยนะครับเพราะว่า ตอนนี้มันมีอยู่7ปลั๊กนะครับแต่ว่าเครื่องชาร์จเพิ่มขึ้นมาเป็น8แล้วก็เลยเหลือตัวหนึ่ง นะครับก็ต้องเขียนเอาไว้ในเวลาชาร์จตัวไหน นะครับนี่แบบนี้ ก็ต้องบอกว่าไอ้เครื่องชาร์จตัวนี้นะครับถามว่ามันสู้ของแท้ได้ไหมผมว่าใกล้เคียงเรื่องของการทำงานภายในเนี่ยผมว่ายังไงก็ของแท้ก็ต้องดีกว่าอันนี้ผมก็ต้องพูดตรงๆนะครับของแท้ต้องดีกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ถามว่าถ้าเกิดคุณเสียเงิน700นะครับแล้วก็ได้เครื่องชาร์จที่ไม่ใหญ่มากนะครับไม่ใหญ่เทอะทะเหมือนตัวเก่าอันนี้มันก็จะเหมือนกับเครื่องชาร์จทั่วไปเลยก็คือสามารถเอามาแขวนเอามาติดกับผนังทำให้พื้นที่ในการทำงานของ shop คุณมันลดลงไปเยอะนะครับไม่งั้นต้องไปหาที่วางเครื่องชาร์จผมเคยละก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะมีตู้เนี่ยนะคือทุกอย่างมันสเปะสปะไปหมดเลยนะครับและที่สำคัญคือที่ผมเกลียดสุดคือสายไฟคือแต่ละตัวเนี่ยสายไฟแบบโอ้โหแล้วเครื่องชาร์จ8ตัวคือ8สายวุ่นวายมากเนี่ยดีที่ผมสามารถเอามันมาอยู่ในตู้เดียวกันได้โดยที่ผมยังรับได้สำหรับการพันกันแค่นี้นะครับถือว่าโอเคแล้วนะครับ คือเพิ่มมาอีกตัวมันดูเหมือนเล็กนะแต่กลายว่าต้องหาที่เก็บมันและที่เก็บมันก็ไม่อยู่กับคนอื่นเลยเพราะว่าที่ชาร์จมาอยู่นี่หมดมันก็ต้องไปอยู่ในที่อื่นซึ่งผมบางทีอาจจะลืมไปเลยก็ได้ว่าผมไปเก็บไว้ตรงไหนนึกออกไหมครับเวลาที่มันไม่มีอะไรที่มันไม่เข้าพวกเนี่ยแล้วมันหาที่ลงไม่ได้เนี่ยมันปวดกระบาลเหมือนกันก็โชคดีไปนะครับที่ได้ตัวนี้มานะ mini charge นะครับอันนี้แล้วแต่ความจำเป็นของแต่ละคนนะครับแต่สำหรับผมตอนนี้คือถือว่า มันค่อนข้างลงตัวแล้วก็ perfect มากนะครับรวมถึงไอ้ระบบเสียงเนี่ยที่ผมคิดว่าไม่น่าจะมีแต่มันก็มีนะครับแล้วก็มีหลายเสียงอยู่นะครับอย่างที่ผมโชว์ให้ดูก็ ทุกอย่างโอเคหมดเลยนะครับสำหรับลิงก์ของเจ้าตัวนี้นะครับผมวางไว้ที่ใต้คลิปนะครับแล้วก็ใครที่ ซื้อใน Shopee หรือ Lazada ไม่เป็นนะครับเดี๋ยวผมจะมี LINE แอดของร้านนี้ให้นะครับเนี่ยครับเพราะฉะนั้นก็ลองไปหาซื้อดูได้ก็ไม่ต้องโฆษณาอะไรมากมันคือที่ชาร์จ Makita อยู่แล้วนะครับซึ่งมันย่อส่วนลงมาแล้วก็มี option เหมือนกับตัวใหญ่เป๊ะเลยนะครับก็ถือว่าดีแล้วก็ในราคาแค่700กว่าบาทนะครับคุ้มมากแล้วแต่คุณตัดสินใจลองเข้าไปดูที่ร้านเขาแล้วกันนะมีหลายอย่างอยู่นะครับ โอเคก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย เยี่ยม ไปนะครับ ตุ้มจบเลยนะไอน์สไตน์